มาเซี้ยงไฮ้ต้องมากินเสี่ยวหลงเปาค่ะ ร้านที่พี่โอมากินนี่ระดับมิชลินเลยนะคะ มีชื่อว่า Lai Lai xiaolong เป็นร้านชื่อดังคนแน่นตลอด พี่โอมากินสาขาจิ้งอันเทมเพอร์ เวลาสั่งอาหารไม่เข้าใจภาษาก็กดจิ้มรูปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปนั่งรอที่โต๊ะเลย หมูทอดอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ และเมนูนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ บะหมี่มันปู เสิร์ฟมาร้อนๆเลย แล้วก็เอามาเทราดบะหมี่ คลุกให้เข้ากันแล้วก็เข้าปากไปเลย มีน้ำซุปมาให้ด้วยนะคะ อยากเติมความเผ็ดหรือพริกไทยก็ตามสะดวกเลยค่ะ เมนูเด็ดของเรามาแล้วค่ะ เสี่ยวหลงเปา วันนี้เราสั่งมาสองไส้นะคะ ก็จะมีไส้ปูแล้วก็ไส้หมู เอาเข้าปากแบบไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแล้ว ละมุนลิ้นเลยค่ะ อร่อยฟินทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะตามมากินสาขานี้ นั่งรถใต้ดินสายสอง ลงจิ้งอันเทมเพอร์ทางออกหนึ่ง เดินมาเลยค่ะ ประมาณ ห้าร้อย เมตร อร่อยฟินสมรางวัลมิชลินเลยค่ะ